สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิวนะครับ วันนี้ครับพี่ตีมีรถมีสกูตเตอร์นะครับขนาด300 cc ที่มีความ ฮิตความนิยมมากที่สุดในขณะนี้นะครับ แล้วนั่นก็คือเจ้า Yamaha XMAX 300 นะครับ รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2019 นะครับ ก็จะมีของแต่งนะครับที่เป็นพวก part คาร์บอนต่างๆนะครับโช้คหลังแต่งนะครับจาก YSS แล้วก็ชิวหน้าแต่งนะครับต้องบอกว่าโดยรวมแล้วคันนี้ครับถูกจัดทรงมานะครับสำหรับขาซิ่งเลยนะครับขาดแต่ท่อนะครับถ้าเกิดได้ท่อแต่งสักใบหนึ่งนี้แบบว่าโอ้โห ซิ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับมาเพื่อนๆมา นี่รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา 18,964 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ครับของแต่งเป็นไงบ้างนี่ ปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนนะครับคันนี้มือเบรกเดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับสวยงามครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับปั๊มเบรกบนเดิมนะครับมือเบรกเดิมนี่ฝั่งขวาเดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับด้านบนนี้นะครับไล่ไปด้านล่างเลยนะฮะสวยงามครับนี่ครับสวยงามมาก แทบไม่มีรอยเลยเบาะนั่งเดิมนะครับพร้อมกับโลโก้นะฮะสัญลักษณ์ xmax นะครับการเดินด้ายต่างๆนะครับสวยงามนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับเห็นไหมครับมาไล่ไปที่ด้านหน้านะครับไล่ที่ด้านหน้า คันนี้ครับเป็นชิวหน้าแต่งนะครับชิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็ไล่ไปที่โคมไฟหน้าครับโคมไฟหน้าแบบ Full LED นะครับสวยงามครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับรถคันนี้เป็นสีดำด้านนะครับ Matte Black นะฮะแล้วในส่วนของยางด้านหน้าครับเต็มๆนะครับจาก Pirelli นะฮะนะครับล้อพ่นสีทองสวยงามแต่ตัวรถนะครับจานเบรกด้านหน้านะครับเต็มๆเลยนะครับพร้อมกับหมุดสีน้ำเงินนะครับสวยงามครับงาน anodize นะฮะสวยงามนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับแล้วก็คาลิปเปอร์เบรกเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับ แล้วก็ชุดคอนโซลด้านล่างหน้าเครื่องครับเห็นไหมครับ โอ้โห แนบสนิทชิดทุกจุดเลยนะครับมาในส่วนของพักเท้าฝั่งขวากันบ้างนี่ครับ สวยงามครับไม่มีเปิดนะครับไม่มีต้องบอกว่าไม่มีถลอกไม่มีรอยเลยนะฮะและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมคันนี้กัน
นี่กำพัดครับ
โอเคกำเบรก
กำเป็น สีแดง
มาครับ นี่คันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับ มา โอ้โห ไม่ธรรมดา ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ มาครับ คันนี้เป็นโช้คหลังแต่งนะครับ YSS นะครับเป็นไงบ้างเพื่อนๆเป็นของแท้นะเป็นของแท้นะครับยางด้านหลังครับเพื่อนๆยางด้านหลังเต็มๆเลยนะครับจากเพียรี่เห็นไหมครับโอ้โห นะครับ จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ บันท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับเห็นไหมครับศูนย์ตรงแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ครับสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับตัวยางก็ไม่มีบวมไม่มีเปิดเลยนะฮะเห็นไหมครับ คอนโซลด้านล่างก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยสวยงามครับ นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ มารถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้ครับอยู่ที่ 80% นะครับ ในส่วนของราคารถนะครับรายละเอียดของแต่งนะครับเงิน ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็อย่าลืมครับรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ยเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยนะครับอีกทั้งยังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยใครมี xmax 300 นะครับอยากขายอยากได้ราคาดีเอามาขายพี่ตีนะครับรับไม่อั้นนะครับสำหรับ xmax 300 Forza 300 นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของเรานะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านเลยครับเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ